คนกาฬสินธุ์หน้าตาดีไหมครับ ก็หลายๆคนอาจจะมองว่าผมไม่ใช่คนอีสานที่จริงเป็นคนอีสานครับแต่บังเอิญหน้าตาดีเป็นพิเศษแค่นั้นครับผม ขอเสียงปรบมือให้คนอีสานทุกคนครับผม นั่นแหละเป็น ครั้งแรกที่ผมก็ถือว่าเป็นคนยากจนไม่มีแม้ เงินที่จะเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครครับเข้ามาทำงานครับจาก พนักงานประจำทำงานโรงงานนิคมในอุตสาหกรรมบางปูมา19ปีครับจากวันแรกที่ผมแตกเข้าไปทำงานจากที่เดินทางมาจาก กาฬสินธุ์ครับ เงินเดือน 2,800 แต่เชื่อไหมครับผมทำงานอยู่นั้น19ปี วันสุดท้ายที่ผมได้รับค่าแรงสูงสุด 50,000 บาทครับ ผมมองเห็นวันนั้นว่าชีวิตผมอยากจะรวยอยากจะมีรายได้เป็นแสนครับแต่ถ้าผมทำงานอยู่ผมมองเห็นคนที่เขาทำงานอยู่ก่อนผมเขาก็ยังไม่เงินเดือนถึงแสนถึงจบปริญญาตรีปริญญาโทมาเขาก็ยังไม่แตะแสนนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องวิเคราะห์ตัวเองผมเองอีกครั้งหนึ่งผมตัดสินใจครับเข้าเรียนต่อที่มสธ.คณะบริหารธุรกิจใช้เวลาเรียน3ปีครึ่งจบออกมาครับ แต่ผมเอาใบสมัครใบเกรดไปยื่นที่บริษัทครับเชื่อไหมครับวันนั้นทางบริษัทที่ผมทำมา19ปีเขาขึ้นเงินเดือนให้ผมแค่500บาท ผมตัดสินใจลาออกจากบริษัทวันนั้นทันทีเลย ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าถ้าผมทำทุ่มเททั้งชีวิตผมขนาดนี้ขึ้นเงินเดือนให้ผม500แล้วโอกาสที่จะมีรายได้หลักแสนเป็นไปไม่ได้ผมเลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่ทำมา19ปีและก็มาทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เกี่ยวกับเครื่องสังฆภัณฑ์อยู่ก็สามารถเติบโตในธุรกิจได้มาจนปัจจุบันมีขยายสาขาออกไป3สาขาก็มีรายได้พอสมควรครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นว่ามันไม่สามารถตอบโจทย์ชีวิตผมได้ผมมีรายได้เป็นแสนจากการทำร้านทำธุรกิจส่วนตัวครับแต่วันนี้ผมต้องไปนั่งเฝ้าร้านครับผมไม่มีเวลาที่จะออกไปในเสาร์อาทิตย์ผมต้องไปดูแลคนงานต่างๆมากมายนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเบื่อกับธุรกิจส่วนตัวอีกผมก็เลยหันเหว่ามีงานอะไรที่สามารถจะทำให้ผมหยุดทำแล้วรายได้มันไม่หยุดได้ผมก็เลยหันเหเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายซึ่งหลายๆคนในที่นี้ผมเชื่อมั่นว่ามองและก็คิดแบบเดียวกับผมว่าผมต้องการที่จะทำงานครับที่เราไม่ต้องเป็นสาเหตุของรายได้ตลอดเวลาผมถึงตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่าย หลายๆบริษัทครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเข้ามาสู่ในธุรกิจเครือข่ายผมไม่เคยล้มเหลวในธุรกิจเครือข่ายเพราะผมเชื่อมั่นในตัวผมเองเชื่อมั่นในวิธีการผมทำถ้าผมไปสู่บริษัทไหนถ้า3เดือนผมไม่ได้แตะแสนผมเลิกเลยครับเหมือนกันวันนี้ครับผมเข้ามาสู่บริษัทสนุกเน็ตเวิร์กออนไลน์ผมเชื่อมั่นบริษัทเชื่อมั่นตัวท่านประธานแต่ที่สำคัญวัดครับวันนี้ถ้าตัวผมไม่เชื่อมั่นในตัวผมเองผมไม่มีทางที่จะย่างก้าวไปสู่ความสำเร็จจนมีสามารถมีรายได้แตะหลักหกได้ในระยะเวลาแค่4เดือน แต่สิ่งนี้ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมีคาถาหนึ่งครับที่จะบอกทุกท่านเลยวันนี้ครับว่าคาถาเนี่ยผมก็ได้รับประสิทธิ์ประสาทจากอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนแต่งเพลงมาร์ชแล้วก็เป็นคน แต่งเพลงที่ท่านจะได้ฟังในช่วงสุดท้ายอีกเพลงหนึ่งว่าคาถาบทนี้มันสามารถทำให้เราประสบผลสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากมายวันนี้เห็นไหมครับหลายๆคนครับเห็นพี่น้องชาวต่างประเทศชาวต่างชาติเข้ามาครึ่งห้องแต่วันนี้ทำไมคนไทยเราคิดอะไรอยู่ครับคาถาแบบบทนี้ครับที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้เขาเรียกว่า5งอเมื่อเช้าเราได้ฟัง5อไปแล้วใช่ไหมครับ ครับเป็นยังไง5อแต่คาถาบทนี้เขาเรียกว่า5งอครับงอแรกอะไรครับก็คือโง่โง่ครับไม่ต้องคิดอะไรมันมากครับวันนี้ครับ เราตัดสินใจขึ้นมาครับบางคนคิดมากบริษัทมันจะไปรอดไหมบริษัทมีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่บริษัทจะพาเราไปยอดรอดไหมบริษัทจะเจ๊งไหมนั่นคือเราคิดมากไปเองครับวันนี้ครับเราคิดแบบโง่ๆไม่ต้องอะไรสมัคร 1,200 บาทบริษัทลงทุนมา2 ล้าน 3 ล้านบาทแต่เงิน 1,200 บาทซื้อหวยหมดเยอะกว่านี้ไหมครับครับ นั่นแหละครับเราไปคิดอะไรมันมากมายครับวันนี้ทำแบบโง่ๆไม่ต้องคิดอะไรมันมากมายครับแล้วท่านก็จะงงทันทีเลยครับงอที่สองก็คืององงครับพอท่านลองลงดูครับว่าวันนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าโครงการ3 เดือนแสนครับควักกระเป๋าสมัครทันทีครับ 3,600 บาทครับครับแบบงงๆฟังแผนอะไรยังไม่รู้เรื่องมันก็จะเกิดงอที่3ขึ้นมาเขาเรียกว่างึดครับบ้านผมบ้านอีสานเขาเรียกว่างึดครับ ภาษาไทยไม่รู้เป็นยังไงนะครับคำว่างึดครับแต่ภาษาอีสานผมเรียกว่างึด งึดอะไรครับเพราะ ซ้าย1รหัสขวา1รหัสตอนเช้าขึ้นมามีโบนัสรวมเข้ามาสู่บัญชีของเรา560ครับหลายๆคนไปลงบริษัทโน้นข้างซ้าย 5,000 ขวา 5,000 ลงทุนไปเป็น 40,000 50,000 แต่ไม่มีรายได้กลับมาแต่พอเราทำสนุกแค่ 1,200 บาทซ้ายขวาแค่นั้นมีตังโอนเข้าบัญชีเรา560ท่านจะงึดไหมครับ นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมงึดเลยครับว่าวันนั้นผมตัดสินใจสมัครวันแรกรหัสเดียวครับ 1,000 บาทครับพอผมงึดปุ๊บเงินมันเข้ากระเป๋าผมได้ยังไงผมก็เลยเดินไปบอกคนนี้ปั๊บเดินไปบอกคนนี้ปั๊บแบบงึดงงๆนะครับแต่บังเอิญครับมีคนเชื่อผมทำตามที่ผมบอกครับเชื่อไหมครับเกิดเงินเข้ามาในกระเป๋าวันละ 6,400 ทุกวันครับ 6,400 ทุกวันทุกวันทุกวันเห็นไหม แล้ว ท่านก็จะเกิดงอที่5ขึ้นมา ก็คืองมงายครับ วันนี้ครับถ้าทุกท่านในที่นี้มีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าคนละ 6,400 เช้า 6,400 เช้าแล้วบอกเฮียตีพรุ่งนี้มีบริษัทใหม่เปิดขึ้นมาอีกเฮียตีลองสนใจไปพิจารณาบริษัทนี้ไหมท่านจะไปไหมถ้ามีเงินไหลเข้ากระเป๋าเรา 6,400 ทุกวันครับไปไหมครับ นั่นแหละครับวันนี้ก็เหมือนกันครับทำให้ผมตัดสินใจครับวันนี้ผมยอมงมงายครับอยู่กับสนุกหายใจเข้าก็สนุกหายใจออกก็สนุกทำอะไรทุกวันก็สนุกครับวันนี้หลายๆคนเจอปัญหาเจออะไรต่างๆเข้ามาสู่บริษัทของเราครับเป็นวันที่หลายๆคนมองแต่ผมมองว่าวันนี้เกิดปัญหาขึ้นดีแล้วครับ ดียังไงครับ งงไหมครับว่าทำไมเกิดปัญหาแล้วดี เชื่อไหมครับว่าทุกคนเราเนี่ย มีปัญหามีอุปสรรคกันเกิดขึ้นครับผมมองว่ากว่าเราจะก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จได้ผมมองว่าความสำเร็จมันอยู่ข้างหลังอุปสรรคและปัญหาอีกแค่นิดเดียวเองครับ ถ้าไม่มีปัญหาเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไง แต่วันนี้ครับทุกคนที่ก้าวเข้ามาสู่สนุกเน็ตเวิร์กออนไลน์ของเราวันนี้ครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกคนครับวันนี้ครับ ตัดสินใจครับ เริ่มต้นที่ความฝันครับ ทุกคนลงทุนที่ความคิดครับ แต่วันนี้ครับถ้าทุกท่านจะตัดสินใจประสบผลสำเร็จท่านต้องตัดสินใจ สำเร็จและก็เด็ดขาดครับ วันนี้ทุกท่านเชื่อแล้วครับว่าตัดสินใจเข้ามาสู่สนุกเน็ตเวิร์กออนไลน์ของเราทุกท่านเป็นผู้ชนะครับสุดท้ายครับผมอยากมีกรหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านนะครับเป็นคนท่องให้ผมฟังเพราะผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ผมไม่รู้จะท่องจบหรือเปล่าครับคำเรียกว่าผู้ชนะครับผมอยากให้ทุกท่านที่ตัดสินใจเข้ามาสู่ครับครอบครัวของสนุกเน็ตเวิร์กออนไลน์ของเราวันนี้อยากให้ทุกท่านเป็นผู้ชนะเหมือนกับผมอยากให้ทุกคนเป็นผู้ชนะเหมือนกับผู้นำทุกท่านทุกท่านที่ตัดสินใจเข้ามาสู่ตรงจุดนี้ครับวันนี้ก่อนนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านร่วมท่องกรนี้กับผมนะครับเพราะผมท่องไม่ได้ครับ ผมอาจจะลืมด้วยครับกรบทนี้หลายๆคนในทำธุรกิจเครือข่ายน่าจะจำได้ครับ ผู้ชนะมีอุปสรรคไว้ให้ข้าม ผู้แพ้ความยอมคุกเข่าลงก้มหน้า ผู้ชนะมักแบ่งเวลา ผู้แพ้ว่าเวลาฉันนั้นไม่มีผู้ชนะมักกล่าวคำเราทำได้ผู้แพ้ใช่ฉันไม่เก่งเช่นคนเขา ผู้ชนะบอกนี้คือโอกาสเรา ผู้แพ้เฝ้ารอดูคนอื่นเขาทำครับผู้ชนะทุกปัญหามีคำตอบครับ ผู้แพ้ชอบทุกคำตอบมีปัญหาครับ ผู้ชนะชนะได้ทั้งโลกา ผู้แพ้พาอับจนชั่วชีวีที่นี่ใครอยากเป็นผู้ชนะยกมือขึ้นครับ แล้วก็ลุกขึ้นครับผม ถ้าใครไม่อยากได้ 6,400 ไม่ต้องลุกขึ้นนะครับ ถ้าทุกคนลุกขึ้นและกล่าวคำว่า 6,400 เราทำได้ 6,400 เราทำได้ 6,400 เราทำได้พร้อมกัน3ครั้งดังๆแล้วก็ yes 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 ดังๆพร้อมกัน3ครั้งเลยครับเอาแบบให้คอนะ ถล่มทลายลงมาแล้วก็วิ่งตัวใครตัวมันตรงจุดนี้แหละครับ 1 2 3 6,400 เราทำได้ 6,400 เราทำได้ 6,400 เราทำได้ แล้วเจอกันที่วันละ 6,400 ทุกท่านสวัสดีครับ